สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Printer Brother นะครับผม รุ่น hl 1210นะครับ 1210 DW นะครับ นี่นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมา ไฟสีส้มกระพริบนะครับผม กระพริบ 3 ครั้งแล้วหยุด แล้วก็กระพริบ 3 ครั้งแล้วหยุดไปเรื่อยๆนะครับ กระพริบ 3 ครั้งแล้วหยุดแล้วก็กระพริบไปเรื่อยนะครับ เห็นไหมครับ 1 2 3 หยุดนิดนึง แล้วก็ 1 2 3 แล้วก็หยุดนิดนึงนะครับผม อาการนี้นะครับผมก็เป็นที่ หมึกหมดนะครับผม เครื่องฟ้องหมึกหมดนะครับผม หมึกในเครื่องนะครับหมึกในตลับนะครับหมึกหมดนะครับ อาการนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูวิธีแก้ไขถ้าสมมติเรายังไม่มี ตัว ตลับใหม่นะครับผม เราจะแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูวิธีแก้ไขวิธีรีเซ็ตหมึกนะครับผมของเครื่องรุ่นนี้นะครับ หรือว่า ทุกรุ่นนะครับที่ใช้ตลับหมึกเบอร์ TN 1000นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เรา เปิดฝาถอดชุดตลับออกมาเลยนะครับ พอเราถอดชุดดัมชุดตลับออกมานะครับ ในเครื่องมันจะมี2ชุดนะครับ จะเป็นชุดดัมกับชุดตลับ ชุดตลับก็คือชุดนี้นะครับ ให้เรากดล็อกตรงนี้นะครับ ชุดตลับมันก็จะเอาออกมาได้ง่าย ๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ วิธีรีเซ็ตนะครับ ผมก็ เนี่ยครับให้เราพลิกตลับ ฝั่งนี้ขึ้นมานะครับ มันจะมีเฟืองรีเซ็ตอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการ ขันน็อต1ตัว2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ ก่อนที่เราจะรีเซ็ตเฟืองมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เฟืองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการขันน็อตก่อนนะครับ พอเราขันน็อตครบ2ตัวเราจะถอดฝาครอบตัวนี้ออกมาได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวเฟืองรีเซ็ตเรานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ให้เราหมุนนะครับ หมุน มันจะหมุนไปยังไม่ได้นะครับ ให้เราดันขึ้นมานิดนึงนะครับ ดันเฟืองขึ้นมาออกจากล็อกนิดนึงนะครับ มันถึงจะหมุนได้นะครับ นี่นะครับ พอเราดันขึ้นมาจากล็อกนิดนึงนะครับ ดันขึ้นมานิดนึงมันจะหมุนได้แบบนี้นะครับ ให้เราหมุนมาแบบนี้นะครับ นี่ ให้ฟันเฟืองมันขบกัน ฝั่งทางนี้นะครับ ให้ฟันเฟืองมันขบกัน สัก 2-3 เล่มนะครับ นี่ ก็จะอยู่ลักษณะนี้แล้วก็กดลงนะครับ นี่ เห็นไหม จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ประกอบนะครับ ก็ ประกอบใส่นะครับ ดูรูน็อตนะครับ ดูน็อตให้ตรงแล้วก็ ดันเข้าเลยนะครับ นี่ครับ นี่พอเรากลับเฟืองแล้วเฟืองมันจะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ จากตอนแรกยังไม่กลับเฟือง เฟืองมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ก็ให้เราขันน็อตนะครับทำการขันน็อตเลยนะครับ2ตัวนะครับ ครับเราก็เอาใส่ ชุดดำเหมือนเดิมนะครับ ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ แล้วก็กดลงนะครับ ก็ในเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรา มาลอง test ดูนะครับเห็นไหมดูเครื่องจาก ไฟสีส้มกระพริบนะครับ มันก็จะ เลิกกระพริบแล้วนะครับ ก็เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ไฟนะครับ นี่ โอเคนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ ลอง print test ดูนะครับ ว่าหมึกมันยัง พอใช้งานได้ไหมนะครับ แต่ถ้าหมึกยังซีดอยู่นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าหมึก มันใกล้จะหมดนะครับ แต่บางตลับนะครับ อาจจะยังไม่หมดนะครับหมึกในตลับนะครับ ก็สามารถใช้งานต่อไปได้จนหมึกซีดนะครับ ซีดแล้วก็เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ อันนี้ test ออกมานะครับ ก็เริ่มซีดแล้วเห็นไหมครับ จริงๆ จุดนี้จะดำดำสวยนะครับ แต่ก็ยังพอใช้งานได้ครับ ใช้ได้อีกสัก อาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็พอดีนะครับ สั่งตลับใหม่มาเปลี่ยนพอดีนะครับ ผมก็ตลับใหม่มาพอดีก็สามารถใช้งาน รอตลับใหม่นะครับ โอเคครับผม ถ้าใครเจอไฟสีส้มกระพริบ 1 2 3 แล้วก็หยุด 1 2 3 หยุด 1 2 3 หยุดกระพริบไปเรื่อยนะครับ3ครั้งไปเรื่อยก็ สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าหมึกในเครื่อง หมดนะครับเคาน์เตอร์มัน ครบจำนวนมันนะครับ มันก็จะฟ้องนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสำหรับใครที่ สนใจตลับหมึกก็ อยู่หน้าคลิปนะครับผมก็กดสั่งได้เลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ